ตอนนี้พี่เค้กกับน้องมิ้วนะคะ มาทำบุญที่วัด พระพุทธบาทบัวขาวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่รอ อาหารนะคะ คือต้องให้พระท่านตักอาหารให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา ป้าๆเขาก็จะเป็นคนจัดอาหารนะคะ โดยก็จะแบ่งเป็นถาดๆนะคะ ก็จะมีถาดของคาว ถาดของหวานนะคะ แล้วก็จะเอาไปแบ่งกันกินรวมกันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นธรรมเนียมของที่วัดพระพุทธบาทบัวขาวนะคะ เขาก็จะทำประมาณนี้ค่ะ นี่เด็กๆช่วยทำงานด้วย
เฮ้ยพี่ เค้กทำอะไรครับ ทำอะไร
ช่วงนี้ก็รอก่อนนะคะ รอจนอาหารมาหมด ใกล้จะหมดแล้วค่ะ พออาหารหมดแล้วก็เตรียมตัว ไหว้พระนะคะ เตรียมตัวฟังพระสวดนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เค้กอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้นี่
อยู่วัด
วัดอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ตอนนี้เราทำอะไรเสร็จแล้ว
เรากราบพระ
เรากำลังจะทำอะไร
กินข้าว
เรากินข้าวอะไรฮะ
ม่อนลง อันนี้ไว้ไหนอ่ะขยะไว้ไหนไก่
ขยะทิ้งขยะครับ เก็บไว้ก่อน
ไก่กับป้ากับไข่กับป้ากินไข่ก่อนนะเจอฉันหิวเจอ
เดี๋ยวให้กับข้าวมาครบก่อน อันนี้รอยพระพุทธบาท
ช่วงนี้นะคะ เด็กๆก็ทานข้าวอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มานั่งกราบรอยพระพุทธบาทนะคะ
พี่เค้กตีฆ้องไหม ให้ตีฆ้อง3 ครั้ง ไปไหนไปไหน อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง